นี่แหละค่ะ หลังจากลูกสาวลงภาพคุณพ่อก็ตามมาติดๆเลยนะคะ จัดรูปน้องลิศอีกสักเซตหนึ่งค่ะ พร้อมกับข้อความในใจนะคะ ที่ฟังแล้วชื่นมื่นจริงๆค่ะ ต้องบอกว่าไปไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสหรืออิตาลีทีไรนะคะ พ่อๆนี่ตามต้อนรับกันตั้งแต่สนามบินค่ะ ก็ล่าสุดเฉลยแล้วนะคะ ที่น้องลิสขึ้นไปถ่ายภาพวิวสวยๆ สามร้อยหกสิบ องศา ที่แท้ก็เป็นโรงแรมของบูการีนั่นเองค่ะ ที่ต้อนรับน้องนะคะ เป็นสาขาที่ปารีส เรียบหรูดูแพงสุดๆ อันนี้แอดเคยทำแล้วนะ ว่าเขาราคาห้องพักอะไรยังไงนะคะ ไปย้อนดูได้นะจ๊ะ แล้วก็มีการนะคะลงรูปน้องลิสแล้วก็แท็กนะคะเรียกลูกสาวเสร็จสรรพค่ะ บอกว่าขอบคุณ lisa มากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์มาที่บูการีโฮเทลส์ของเราในปารีสนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โห พี่ๆ staff นี่ดีใจตื่นเต้นกันสุดฤทธิ์เลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยได้มาร่วมดินเนอร์ด้วยนะคะ ที่ restaurant ของเขานะคะ ก็คือเป็นร้านอาหาร แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่ร้านอาหารธรรมดานะคะ อยู่ด้านบนเลยจ้า อยู่มุมสูงนะคะ วิวก็เลยสวยแบบที่น้องลิสถ่ายมานั่นแหละนะคะ คุณพ่อ Babin ยังบอกอีกว่าตอนนี้นะทุกคนรอมากเลยคิดถึงหวังว่าจะได้เจอกับ lisa อีกนะคะ เออแบบนี้คุณพ่อก็ต้องจัดให้อีกสักงานสองงานนะคะ น้องลิสจะได้ไปตรงนั้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าคนก็สวยบรรยากาศก็สวยนะคะ เป็นความหรูหราที่ lisa คู่ควรจริงๆละค่ะ งานนี้คุณพ่อได้โอกาสขายของสิคะ บอกเลยจ้ามากันได้นะคะ ที่นี่ก็คือเป็นแบบเพนท์เฮาส์ขนาดใหญ่เลย เป็นพื้นที่แบบว่าส่วนตัวมากๆ แล้วก็มี rooftop garden ด้วยนะจ๊ะ นั่นก็คือที่น้องลิสขึ้นไปดื่มด่ำนั่นแหละค่ะ ความ special สุดๆ ก็คือที่นี่เห็นวิวแบบว่า สามร้อยหกสิบ องศาไปเลยทีเดียวนะคะ ก็คุณพ่อบอกว่าสวยมากเป็น City of Light นะคะ ก็คือค่ำคืนเนี่ยสามารถขึ้นมาดูแบบแสงไฟของเมืองยามราตรีนะ ก็ต้องบอกว่างดงามประทับใจสุดๆ จนน้องลิสเนี่ยอดถ่ายรูปไม่ได้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าพนักงานนะก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดูแลน้องลิสอย่างให้เกียรตินะคะที่สุดเลยละค่ะ สมกับได้ต้อนรับควีนด้วยนะคะ ซึ่งความน่ารักของคุณพ่อ Babin นี่คือดีมาก แล้วเก่งการตลาดจริงๆนะคะ งานนี้ได้ใจแฟนไทยอีกแล้วค่ะ เพราะว่าขอบคุณค่ะ เป็นภาษาไทยเลยพิมพ์มาเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีเป็นภาษาเกาหลีนะคะ แล้วก็ภาษาจีนอีกด้วยนะ พอขายครบทุกประเทศเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยเป็นความน่ารักนะคะ คุณพ่อ Babin นี่จะชอบอาโพสต์นะคะ แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยแบบนี้ด้วยนะคะ แฟนๆก็ปลื้มแหละนะคะ ที่คุณพ่อแบบใส่ใจทุก detail แล้วก็ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่พนักงานโรงแรมทุกคนนะคะ แต่ตัวผู้บริหาร ซี อี โอ อย่างคุณพ่อ Babin เองนี่แหละ ที่ให้เกียรติน้องแบบสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะ แอดก็ชอบดูจริงๆนะคะ เวลาที่คุณพ่อ Babin กับคุณพ่อ อ่า ปีเตอร์เนี่ยเขาแข่งกัน take care น้องแบบนี้นะคะ ดูแล้วก็รู้สึกว่าอืมยิ่งใหญ่เกรียงไกร lalisa มากเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้ได้ไปแถบๆนั้นเถอะค่ะ เรียกว่ามารอรับกันตั้งแต่สนามบิน เผลอๆก็ส่งเจ็ตมารับกันถึงเกาหลีอีกแน่นะคะอ่ะวันนี้ไปก่อนค่ะ ทุกคนอยู่กับ LisaWay นะจ๊ะ เล่าเล่าเมาเมานะคะ ถึงความน่ารักของน้องแบบนี้ก็กดติดตามกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ